Bitcoin เนี่ยนะครับ ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่มาก คือจะเปลี่ยนโลกการเงินไปเลย แต่เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมเส้นทางของมันถึงไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิด วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าอุปสรรคใหญ่ ๆ ที่ Bitcoin ต้องเจอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วอนาคตของมันจะเป็นยังไงต่อไป เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่แก่นของมันเลยดีกว่า จริง ๆ แล้วแนวคิดของ Bitcoin เนี่ยมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ มันคือการสร้างเงินรูปแบบใหม่ ที่ไม่ต้องพึ่งธนาคาร ไม่ต้องพึ่งรัฐบาล พูดง่าย ๆ ก็คือเป็นการทวงอำนาจทางการเงิน กลับมาสู่มือของพวกเราทุกคนอย่างแท้จริง ทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากวิสัยทัศน์ของคนคนหนึ่งที่เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร เขาใช้นามแฝงว่าซาโตชิ นากาโมโตะ เขาตั้งคำถามง่ายๆ ค่ะว่า เฮ้ จะเป็นยังไงถ้าเราสามารถส่งเงินให้กันได้โดยตรงเลย เหมือนเรายื่นเงินสดให้เพื่อน แต่ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ โดยที่ไม่ต้องมีตัวกลางอย่างธนาคารมาเกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิดเดียว และนี่ก็คือภาพรวมของเรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ความฝันในวันแรก ไปจนถึงอุปสรรคด้านเทคนิคที่เจอ วิกฤตศรัทธาที่สั่นคลอนวงการ กำแพงด้านกฎหมาย แล้วก็จะไปจบกันที่อนาคตที่กำลังก่อตัวขึ้นมาครับ ย้อนกลับไปในปี 2009 นะครับ ปีนั้นคือปีที่ความฝันนี้กลายเป็นจริง Bitcoin เปิดตัวขึ้นมาพร้อมกับความหวังที่ยิ่งใหญ่มาก แต่แน่นอนว่าโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย มันก็โหดร้ายแล้วก็รอทดสอบมันอยู่เหมือนกัน มาเริ่มกันที่อุปสรรคด่านแรกกันเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะมันเป็นปัญหาที่เกิดจากตัวตนของ Bitcoin เองเลย คือเกิดจากโค้ดที่สร้างมันขึ้นมาตั้งแต่แรกเนี่ยแหละครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ เวลาเราไปจ่ายเงินซื้อของ ถ้าใช้บัตรเครดิตแป๊บเดียวทุกอย่างเสร็จในไม่กี่วินาที แต่ถ้าเป็น Bitcoin เนี่ย บางทีอาจจะต้องรอนานเป็นนาทีนาทีเลย แล้วถ้าช่วงไหนมีคนใช้เยอะๆนะครับ โอ้โห ค่าธรรมเนียมนี้อาจจะแพงกว่าค่าของที่เราซื้อซะอีก เนี่ยแหละครับ คือปัญหาคอขวดที่ใหญ่มากๆ ที่เรียกว่า scalability ซึ่งมันเป็นตัวขัดขวางไม่ให้ Bitcoin ถูกเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ๆ สักที แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ไอกระบวนการที่ทำให้ Bitcoin มันปลอดภัย ที่เราเรียกกันติดปากว่าการขุดเนี่ย มันดันใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะแบบมหาศาลจนน่าตกใจเลย จนเกิดเป็นคำถามใหญ่เลยว่ามันทำลายสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า แถมการจะอัปเกรดระบบแต่ละทีก็ช้ามาก เพราะด้วยความที่มันกระจายสูงนะครับ ก็เลยต้องรอให้ทุกคนในชุมชนเห็นตรงกันก่อน ซึ่งในทางปฏิบัตินี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นอกจากปัญหาเชิงเทคนิคแล้วนะครับ ยังมีอีกวิกฤตหนึ่งที่บอกเลยว่าร้ายแรงไม่แพ้กัน นั่นก็คือวิกฤตที่มันโจมตีเข้าที่หัวใจของผู้ใช้งานโดยตรงเลย วิกฤตด้านความเชื่อมั่นครับ เพราะถ้าเงินของเราไม่ปลอดภัยแล้วก็ ทุกอย่างก็จบ แต่ 850,000 ย้ำอีกครั้งนะครับ 850,000 Bitcoin นี่คือจำนวนที่หายวับไปกับการล่มสลายของ MT Gox ซึ่งเคยเป็นศูนย์ซื้อขายที่ใหญ่ที่สุดในโลกในตอนนั้น เหตุการณ์ในปี 2014 ครั้งนั้นเนี่ยถือเป็นหายนะครั้งประวัติศาสตร์ที่สั่นสะเทือนไปทั้งวงการเลยครับ และที่มันน่ากลัวกว่านั้นก็คือ MT Gox ไม่ใช่แค่เหตุการณ์เดียวแล้วจบ แต่มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของคลื่นการโจมตีที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการแฮ็ก Bitfinex ในปี 2016 หรือการหลอกลวงเล็กๆ น้อยๆ อีกนับไม่ถ้วน ทุกเหตุการณ์มันก็เปรียบเหมือนน้ำที่ค่อยๆ กัดเซาะความเชื่อมั่นของผู้คนให้พังทลายลงไปทีละนิดๆ สู้กับปัญหาข้างในว่าหนักแล้วนะครับ Bitcoin ยังต้องมาเจอกับกำแพงขนาดใหญ่จากโลกภายนอกอีก นั่นก็คือกำแพงด้านกฎหมายแล้วก็ภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างจะมืดมน ลองคิดดูสิครับว่าในประเทศหนึ่ง Bitcoin อาจจะถูกกฎหมาย แต่อีกประเทศข้างๆ กันกลับแบนไปเลย ความไม่แน่นอนทางกฎหมายทั่วโลกแบบนี้แหละครับ ตั้งแต่การแบนในจีน ไปจนถึงข้อจำกัดในไทย มันทำให้นักลงทุนหรือคนที่อยากจะใช้งาน Bitcoin เนี่ยรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายที่มันพร้อมจะขาดได้ทุกเมื่อเลย แล้วที่หนักไปกว่านั้นอีกก็คือภาพลักษณ์ที่ติดลบครับ Bitcoin เนี่ยมักจะถูกโยงเข้าไปกับตลาดมืด พวกเว็บใต้ดินหรือกิจกรรมที่ผิดกฎหมายต่างๆ แถมราคาก็ยังผันผวนแบบสุดๆ อีกด้วย คือลองนึกดูนะครับ วันนี้เงินที่เรามีอาจจะซื้อรถได้คันหนึ่ง แต่พรุ่งนี้ตื่นมาอาจจะเหลือแค่พอกินกาแฟแก้วเดียว เป็นแบบนี้แล้วใครจะกล้าเอามาใช้ในชีวิตประจำวันล่ะครับ แต่ท่ามกลางมรสุมของปัญหาที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนยอมแพ้นะครับ ชุมชน Bitcoin เนี่ยก็ไม่ได้นิ่งเฉย พวกเขากำลังสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ขึ้นมา เพื่อต่อสู้กับความท้าทายเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา เรามาดูกันดีกว่าครับว่าอาวุธของพวกเขาคืออะไร และนี่คือหนึ่งในคำตอบที่น่าจับตามองที่สุดเลยครับ Lightning Network จำปัญหาเรื่องความช้ากับค่าธรรมเนียมแพงได้ไหมครับ Lightning Network เนี่ยเปรียบเสมือนการสร้างช่องทางด่วนส่วนตัวขึ้นมา ให้เราทำธุรกรรมเล็กๆ น้อยๆ กันได้ทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องไปต่อคิวบนถนนหลักที่รถติดๆ ซึ่งมันก็ช่วยแก้ปัญหาคอขวดที่ว่าได้อย่างน่าทึ่งมาก และความก้าวหน้ามันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องเทคโนโลยีนะครับ เราเริ่มเห็นสัญญาณว่าวงการนี้กำลังค่อยๆ เติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการความปลอดภัยที่พัฒนาขึ้น กฎหมายที่เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นในบางประเทศ และที่สำคัญคือการหันหน้าเข้าหากันระหว่างชุมชนคริปโตกับภาครัฐ เพื่อหาจุดสมดุลและทางเดินร่วมกันในอนาคต ท้ายที่สุดแล้วนะครับ การเดินทางของ Bitcoin ก็ยังคงอยู่บนทางสองแพร่ง ระหว่างศักยภาพในการเป็นนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนโลกกับความเสี่ยงมหาศาลที่ยังต้องเอาชนะให้ได้คำถามสำคัญจึงอาจจะไม่ใช่แค่ว่ามันจะไปทางไหน แต่คือใครกันแน่ที่จะเป็นคนกำหนดทิศทางนั้น นักพัฒนา ผู้ใช้งาน หรือหน่วยงานกำกับดูแล อนาคตของ Bitcoin ก็ยังคงเป็นสิ่งที่พวกเราต้องค้นหากันต่อไปครับ